ผมหรั่งขาว ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีลุงกิจ ดึง3A วันนี้เล่นเชิงครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ180 85
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
67ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับทักษิณเล็ก
ครับ
เคยเจอกันยัง
นี่ไฟต์ที่4แล้ว
ไฟต์ที่สี่เลยเหรอ
ครับ
สามไฟต์เป็นไง
แพ้2เสมอ1
เสมอหนึ่งตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ครับ มัน126
อ๋อแต่
128
ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นเนาะ 138เลย
ใช่ 138
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยไว้แม็กมวยไทยครับ
อ๋อไปต่อยแม็กมวยไทยมาเป็นไง
เสมอทักษิณเล็กครับ
อ๋อเสมอเขาเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อแล้วถ้ามวยไทย5 ยกนี้ได้ล่าสุดที่ต่อยไว้
ต่อยทักษิณเล็กเหมือนกันนะ
เท่าอีกเล็กเหมือนกัน
แพ้
อ๋อวันนั้นแพ้เขาก็เวทเท่าไหร่วันนั้น
มันบิด138
138ก็คือต่อยที่รังสิตนี่เนาะใช่ป่ะ
38 36
แล้ววันนี้คิดว่าจะล้างตาได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็ตอนนี้มัน เรียบร้อยครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าไฟต์นี้กะเมาล้างตาล้างคืนเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับผม
ทบต้นทบดอก
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมมาประมาณ5 โลครับ
5 โลได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ร้อยละ
มัน ร้อยได้ครับ
100 กว่าไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัด
สงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับขอให้คนสงขลาช่วยเชียร์ผมไปเยอะครับไม่แน่ผมเราเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ